ตาดาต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 า
ในวาระดิถี
นะ เอาเออเอาเอา
ขึ้นวันเกิดจงไปเถิดไปเถิด ไปทำบุญ ทำบุญนั้น เราสุขใจ ไม่ต้องลุ้น โคตรหัวหมุน อะไรของมึงวะเนี่ย
เอาเอาขโมยพรไง
อ๋ออวยพรเหรอครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
นะครับ
Kacha Brothers ครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการเดินไปที่
เดินไป
เดินทางไปที่มูลนิธินะครับเด็กอ่อนทานตะวันนะครับผม
ใช่ครับตอนนี้คิวน่าจะถึงก่อนแล้วแหละ
คิวน่าถึงกันแล้ว
เรากำลังตามไปครับน่าจะถึงอีกไม่นาน
คือจากเมื่อวานที่เราไปซื้อของนะครับซื้อของต่างๆจากฝั่งคิวหรือจากฝั่งผมนั่นเองที่ซื้อต่างคนต่างซื้อเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Kent นะฮะและก็โปรดิวเซอร์เรา จะบอกทุกคนว่าเราเนี่ยได้มาเตรียมตัวซื้อของนะครับเตรียมที่จะไปทำบุญนะครับผมบริจาคของให้กับบ้านน้องๆเด็กกำพร้านะครับที่บ้านทานตะวันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะตอนนี้เรากำลังเลือกซื้อของกันอยู่ที่เราตอนแรกแผนไว้ว่าจะซื้ออะไรบ้างเนี่ยก็จะมีหลักๆผมว่าจะซื้อขนม
เราอะถามเขาก่อน
อ่ะเราถามมาก่อนอยู่แล้ว
ถามที่มูลนิธิก่อนว่าเขาขาดอะไรเขาต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ ครับ นะครับซึ่งหลักๆที่เขาบอกเขาขาดเนี่ยก็จะมีพวกเออนม
อืม
ผ้าอ้อมเมล็ดพันธุ์ผักอะไรอย่างนี้แล้วก็ขนมนมเนยอะไรตามนี้ไปคือของพื้นฐานแหละผมว่านะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ของ ค่ะ
และนี่ครับนี่คือของที่เราได้มาทั้งหมดน้ำยาทำความสะอาดนะครับไม้บรรผักแล้วก็นมครับผมแล้วก็นี่เป็น
จะไปหาซื้อดินกัน
แพมเพิร์สใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาซื้อดินกันซื้อดินนะครับผมพรุ่งนี้แล้วก็จะขนไปพร้อมกันหมดเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราทำจานจ่ายเงินก่อน
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แมคโครแล้วครับ มาซื้อของให้น้องๆก่อนวันที่จะเอาไปบริจาคให้น้องๆที่บ้านเด็กอ่อนทานตะวัน วันนี้เราจะมาซื้ออะไรกันบ้าง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นมกับแพมเพิร์สแล้วก็จะมีของอย่างอื่นที่มูลนิธิน่าจะขาดอย่างเช่นพวกดินปลูกผักเมล็ดพันธุ์ผักด้วยปุ๋ยถุงมือยาง แล้วก็เดตตอนะครับไว้ทำความสะอาด แล้วตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ แถมนี่มาให้น้องด้วยขนม ขนมปี๊บเขาเรียกว่าขนมปี๊บใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่ารูป เอ บี ซี อ่ะที่เราเคยกินตอนเด็กแล้วว่ามันอร่อยดี อร่อยที่สุดแล้วในบรรดาขนมปี๊บ เดี๋ยวรอไปให้น้องพร้อมกัน เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
เอาเอาก้ามปูดีกว่าเนาะเอาก้ามปูเนี่ยครับเอาหกถุงก็ได้ครับ
มันกาปูก็แปดถึงร้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ก้ามไส้เดือนแปดถุงร้อย
อ๋อ
เราก็ได้ทำการซื้อดินเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะแผนเราทั้งหมดของวันนี้ครับคือเราจะไปที่บ้านเด็กอ่อนทานตะวันเสร็จปุ๊บพอตกบ่ายสองเราจะไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดนะ
ที่สภากาชาด ใช่ครับผม
เราใช้เวลาเดินทางโดยประมาณยี่สิบสี่นาทีโดยประมาณยี่สิบสี่เท่านั้นยี่สิบสี่นาที
อ่าฮะฮะฮะเคยบริจาคเลือดก่อนปะ
ไม่เคยครับ
ผมก็ไม่เคยครับแต่วันนี้ผมยังไม่ถึงคิว
อ๋อคือเฮียจะเป็นคนถ่ายติดตามชีวิตเค้นกับคิว
ใช่เพราะว่าเป็นเหมือนมันเป็นอีเวนต์เค้นกับคิวไงเพราะมันอยู่ในช่วงวันเกิดด้วยครับผมเป็นวันเกิดของคิวก่อนวันที่สิบสี่กุมภาแล้วของเค้นวันที่ยี่สิบกุมภาครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ครับ
เราก็เลยคิดว่ารวบยอดเลยแล้วกันมาทำอะไรดีๆกัน
อืม ครับผมต้องบอกก่อนว่าเคนไม่เคยบริจาคเลือดเลยเบอร์โดยพื้นฐานเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้วด้วย
อยาก อืม
กลัวเข็มตั้งแต่กำเนิดแล้วเห็นหม่าม้าเนี่ยกำลังเย็บผ้าอยู่นะโอ้โหร้องว่าย่าบอกว่าไม่เอาอย่างนี้เลยนะบอกว่าไม่เอากลัวกลัวเข็ม กลัวกลัวจริงนะเข็มเนี่ย แล้วยิ่งนะเจอดอกเข็มนะโอ้โหเดินมือร้องไห้อะเจอดอกเข็มเนี่ยที่อยู่ตามกลางทางอูร้องไห้เป็นฟักมันเวน
ถ้าชื่นชอบมุกดอกเข็มนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เคนคชาบัตรด้วยครับ
ครับ
เราเล่นเราเล่นกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ Kacha Brothers ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถึงบ้านเด็กอ่อนทานตะวันแล้วเราจะทำอะไรกันบ้างและวันนี้เคนคิวจะไปบริจาคเลือดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรอดูกัน
ไปดูกันครับผมไป
เอานมมาใส่เนี่ย
สวัสดีครั
นะครับผมนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิบ้านเด็กอ่อนทานตะวันเรียบร้อยนะฮะ
บ ครับผม
นี่ตอนนี้เสียงเสียงน้องๆดังมากเลยน้องๆกำลังร้องเพลงกันอยู่
ร้องเพลงกันอยู่
อ่าร้องเพลง
และตอนนี้เรากำลังขนของมาครับจะเตรียมจะมอบ
อ่าจะมอบให้น้องๆให้ทางมูลนิธิครับ
จะมอบให้กับอ่าทาง ใช่ครับผม
แล้วก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าเคนน่ะเคยมาที่นี่แล้วครับครั้งหนึ่งตอนที่งานวันเกิดเคนนานแล้วคือผมเคยคุยกับแฟนว่าอยากจะมาช่วยเหลือเด็กอ่อนนะแล้วก็เลยหาว่าแถวๆนี้มีที่ไหนบ้างเลยเจอที่นี่เลยคิดว่าเฮ้ยด้วยวันเกิดเคนใกล้จะใกล้ถึงของเคนแล้วก็ของคิวเนี่ยคิดว่ามันเป็นจังหวะดีก็เลยคิดว่ามาอีกทีหนึ่งดีกว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่คือถ้าสมมติใครที่ยังไม่เคยมานะผมว่าถ้าใครบ้านอยู่แถวนี้นะมันอยู่พุทธมณฑลสายสี่นะครับบ้านเด็กอ่อนทานตะวันเนี่ยถ้าใครไม่เคยมานะครับลองมาวันเกิดอ่ะหรือคุณอยากจะทำอะไร
อืม มาทำบุญกับน้องๆมาแบบ
ผมแบบช่วยเหลือช่วยเหลือกันให้จริงๆครับผมว่ามาที่เนี่ยน้องๆต้องการต้องการสิ่งสิ่งนั้นจริงๆผมว่า
มาช่วยน้องๆครับใช่ ใช่ครับ
ดีเลยครับถ้าสมมติถ้ามากัน
ก็ ว่างๆก็สามารถมาช่วยเหลือน้องๆได้นะครับและอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะทำวันนี้หลังจากบริจาคของให้น้องๆที่บ้านเด็กอ่อนทานตะวันแล้วเนี่ยเราจะไปบริจาคเลือดกันครับครับใช้คำว่าเราไม่ได้เพราะว่า
อืม
ไม่มีผม
ไม่ว่าทาง
ว่าเฮียมีมึงกับโก
งั้นมันจะเป็น brother มันจะเป็น brother ไอ้นี่ได้ยังไงวะ
ไม่ เอาเลือดไปเอาเลือดกูไปตอนนี้กูกลัวมันใช้ไม่ได้มากกว่า
อ๋อ เคยกลัวเข็มไหม
ไม่กลัวผม
จริงเหรอไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
จริงเหรอเคนน่ะโคตรกลัวเข็มเลยนะเว้ย
ทำไมพี่กลัวเข็มเหรอ
เคนกลัวเข็มมากนะเว้ยมาม้าเย็บผ้าอยู่อะร้องไห้อะ
อ่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยยายเข็มแค่นั้นก็กลัวแล้ว
ตอนเดินเข้าโรงเรียนอะมัธยมอะดอกเข็มอะเห็นแล้ว
ร้องร้องไห้อีกเหรอ
ไม่เอาอย่าอย่ากลัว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 
วันนั้นวันนั้นกูเดินผ่านไซต์ก่อสร้างกูเจอเสาเข็มกูร้องไห้เลย
โอ้โห ไม่ใช่อันนั้นของมันของมันเออ เออวันนั้นเดินเดินผ่านพี่ตี้กูร้องไห้เลยใช่ปะไม่ใช่เหรอ
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาเล่นเอาเรื่องจริงมาเล่นนะกลับมาเข้าเรื่องกันเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการเดี๋ยวพอดีพี่ๆเขากำลังจะ
ไม่ใช่เหรอ
ทำกิจกรรมกับน้องอยู่เดี๋ยวเราเสร็จเราจะทำรับมอบนะครับเดี๋ยวมีการถ่ายรูปกันนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไง
ใช่
ซึ่งของวันนี้เรามาเยอะมากเลยคิดว่าน้องๆทุกคนน่าจะได้ใช้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเขา
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงไปเลยไป
จะมีแบบกลางวัน
อ่ะเด็กๆมาข้างล่างค่ะ มาข้างล่าง
แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้คือ
ลูกหันหน้ามา
เด็กๆหันมาทางนี้เด็กหันมาทางนี้ลูก
หนึ่งสองสาม
ตาน้อยขอบคุณครับ
โอเคหลังจากเรามอบของเรียบร้อยให้กับน้องๆเราเจอคันยิงอ่ะต้องบอกก่อนว่าคันยิงโดยปกตินะครับที่เนี่ยเราสามารถไปทำกิจกรรมกับน้องๆได้รวมถึงอ่านหนังสือ
ครับ อ่าก็คือมัน
คือคือเล่นกับน้องได้แต่ตอนนี้มีช่วงของโควิดนะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเราก็ทางมูลนิธิก็ขอว่าเอ้ยช่วงนี้เราก็ขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้ไปนิดนึง
อ่า โควิด ครับ ครับผม
นะครับแต่หลักๆคือเราก็ยังเห็นน้องๆทำกิจกรรมเหมือนเดิมแต่ที่ผมคือจริงที่เค้นมาเค้นคือเค้นเคยมารอบหนึ่งแล้วพอมารอบสองก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเลยที่ว่ามันยังขาดมันยังขาดตรงนี้อยู่อะน้องๆก็ยังต้องการเติมเต็มนี้อยู่ผมก็เลยว่าถ้าใครใครมีเหลือ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แนะนำเลยนะครับแบบไม่รู้จะไหนผมว่าที่เนี่ยก็เป็นหนึ่งที่คันยังไม่ต้องเป็นที่นี่หรอก
อ่าใช่จริงๆมันมีอีกหลายๆที่นะ
ผมว่าน้องๆทุกคน ใช่ครับน้องๆทุกคนต้องการผมว่ายินดีเลย
มูลที่เด็กอ่อนบ้านทานตะวันเนี่ยเป็นถือว่าเป็นอีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วกันนะครับถือว่าเป็นทางเลือกให้สำหรับหลายๆคนแบบ
ครับ
อยากจะมอบสิ่งดีๆมอบโอกาสดีๆให้คนอื่นบ้างแต่แบบฉันจะไปที่ไหนดีฉันเริ่มที่ไหนได้บ้างที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับ
อืม ครับ ครับผม
ครับผม นะครับถ้าสมมติใครมีโอกาสตรงนี้เลย search เลยบ้านเด็กอ่อนทานตะวันนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสามชั่วโมง
ยังไม่จบ
เราจะเข้าเราจะเข้า
เข้าโรงเชือด
ไม่ใช่เขาเรียกว่าบริจาคเลือด
ไม่ใช่ อ่า
นะครับเดี๋ยววันนี้เคนกับคิวด้วยใกล้วันเกิดของคู่ของวันเกิดคิววันเกิดเคนเอาเข็มทิ่มเลย
ใจเย็นใจเย็น
ทิ่มตรงคอนะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางไปที่สภากาชาดกันนะครับหลังจากนี้เดินทางประมาณเกือบชั่วโมงแหละ
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
นะครับได้ถึงที่นู่นพอดี
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
เจอกันที่นู่นพอดีโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
โอเค
แต่คันยิงอะตอนที่หมากูเย็บผ้า
มึงยังไม่จบเรื่องเข็มอีกเหรอ
มึงอยากร้องไห้หนักกว่านี้ไหมฮะเดี๋ยวกูบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวกูบอกเลยร้องไห้หนักกว่านี้
ร้องไห้
ไม่ต้องมีเข็มไม่ต้องมีเข็มน้ำตาก็ไหล
อีก เออ
ในนั้นมีสปาร์ต้าอยู่เล่มหนึ่งเตรียมแน่นอนไป
ไม่ใช่
นะฮะแล้วตอนนี้เราถึงที่
สภากาชาด
สภากาชาดเรียบร้อยนะครับตรงแถวแถวปทุมวันนะครับผมวันนี้ก็ ตรงนี้ครับพี่
พี่ห้องน้ำไปทางไหนครับพี่
ห้องน้ำตรงตรงนี้ครับ
อ๋อโอเคครับพี่
นะฮะไม่รู้เรื่องนะมึงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สภากาชาดแล้วนะตอนนี้ก็
พี่ครับเซเว่นเซเว่นอยู่ตรงไหนอะพี่
หน้าหน้านู้นตรงนู้นมีเซซิลบี้ให้พี่เลยนะ
โอเคโอเค มึงก็ไม่ห้ามกูด้วย
นะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สภากาชาดกูพูดเรื่องที่สามไหม
อือฮึ
เราพูดแล้วตอนนี้เรากำลังจะกรอกแบบฟอร์มนะครับในการที่เข้าไปบริจาคเลือดนะ
มันฟอร์มมากไหม แบบฟอร์มจัดปะ
มันมันมันก็เอามันก็ดึงดึงอยู่
เอออัดไปต่อ
นะครับ นะครับมาตรฐานการป้องกันนะครับเราต้องทำตามขั้นตอนทั้งหมดเลยนะครับงั้นเรากรอกแบบฟอร์มก่อน
ครับ
นะครับโอเค
โอเคไหนเอ่ยนี่ครับแบบฟอร์มนี่จะหน้าตาประมาณนี้
เขาบอกว่า บริจาคเลือดครั้งแรกหรือเปล่าใช่
นะฮะแล้วถ้าใครสงสัยว่าทำไมคชาไม่บริจาคมันมีเหตุผลง่ายๆเลยครับสั้นๆเลยนะกลัว
โอ้ ไม่
เป็นยังไงเป็นยังไงขอความเห็นหน่อยดิ
คือ คือต้องบอกตามตรงว่าคือเฮียช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับก็เลยทำให้บริจาคไม่ได้แต่เราเนี่ยเราเตรียมพร้อมมาแล้ว
ช่วงนี้ความดันเขาเรียกอะไรความดันของคชาไม่คงที่
พี่รอก่อนเดี๋ยวพี่กลัวอะไรอ่ะ
กลัวเข็ม
กลัวอะไรอ่ะ
วันที่สิบห้าสิบสี่เรา
อ๋อลืมคิดว่าให้เขียนวันเกิดตัวเอง
ตลกซะแล้ว ครับ กัปตันอเมริกา
อ๋อบักกี้เหรอ
บักกี้ครับแขนเล็ก
วัดความดันครับก่อนจะเข้าไปโอ้เออเออ เสร็จแล้วครับความดันผมเป็นปกติตอนนี้ต้องมากรอกเขาเรียกว่าอะไรนะแบบสอบถามครับ แล้วก็ยังมีแบบประเมินตามความเป็นจริงอะไรประมาณนี้ของเชื้อโควิดด้วยตอนนี้ต้องกรอกเพิ่มนะฮะ
เมื่อกี้เราความดันมาต่อไปก็ทำการกรอกข้อมูลจะพูดซ้ำทำไมวะก็คิวพูดไปแล้วนี่หว่า ตอนนี้ครับผมกดบัตรคิวมาแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจนะฮะห้าเจ็ดศูนย์นี่คือเข้าไปเขาบอกว่าเจาะเลือดเลยยังไม่พร้อมเลย
โชคดีไอ้หนูโชคดี
เชิญหมายเลข ห้า เจ็ด ศูนย์ ที่ห้องสอง ที่ห้องสอง
ต้องห้องทางนู้นครับ ตั้งเจาะตกใจตั้งตัวไม่ทัน ใจเต้นเลย
เขาบอกว่าให้ผมไปกินข้าวก่อน
แต่เองกินข้าวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
คิวเหรอ
เออบอกว่ากินข้าวมาตอนสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาบอกว่านี่บ่ายโมงแล้วบอกว่ากินอะไรมาบอกกินแฮมเบอร์เกอร์มาครับชิ้นใหญ่ไหมไม่ใหญ่มากครับ
นี่ต่อคิวเลยแต่คิดบอก
ไม่ใหญ่มากครับเขาบอกว่ากินเบอร์เกอร์มามันมันไม่อยู่ท้องหรอกไปก่อนเพราะว่าต้องเอาเลือดออกเยอะเขาถามเลยบอกว่า
รอ
นี่เคยศึกษามาไหมเนี่ยว่ามาบริจาคเลือดต้องทำอะไรบ้าง
อ่า
กูโอ้โหจบเลยกู
อย่างนั้นเดี๋ยว เราคชา Brothers ไปพักกินข้าวกันครับและนี่คือสภาพของคนที่กินข้าวอิ่มแล้วแต่ไปสัมภาษณ์มาแล้วหมอบอกหมอบอกให้ไปกินข้าวอีกโดยที่ต้องกินเพราะว่าอยากบริจาคเลือดนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอเดินเข้าไปอีกรอบมึงต้องบอกหมอว่าโอ้แน่นๆเลยครับรอบนี้กินมาแน่นๆเลย
ไม่น่ามีนะฮะ ผมว่าไม่น่ามีนะฮะ แย่แล้วไอ้เคนมีเคนมีอยู่บนรถอะเอาปะเนี่ยมีเป็นแซนด์วิชเอ๊ กลับไปถามคุณหมอครับว่าคุณหมอครับกินที่ไหนได้บ้าง ไม่มีอะ
เออไม่มี
บนรถแม็กก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งอะ
หรือว่ากลับไปแล้วก็บอกหมอว่ากูกินขนมปังมาอีกสองชิ้นใหญ่ๆได้มาแล้วครับตอนนี้หมออนุญาตให้ไปแล้ว
และตอนนี้ ไปโกไปโกคุณหมอแล้วเอาไม่ใช่
เพิ่งกินมาไง
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
อิ่มๆครับนะเราพร้อมที่จะขึ้นไปบริจาคเลือดกันแล้ว
ฝากอะไรถึงน้องๆไหม
โอ้ยเจาะเลือดมึงไม่เป็นไรหรอกอย่างอื่นมึงยังรอดมาได้เลย พี่ยังจับไม่ได้แค่เจาะเลือดมึงไม่ตายหรอก
เออไปไป ทานตะตานตะตะตะกลับกันเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แทนแทนแทนแค่นี้ก็จะเป็นลมแล้ว
ตะกี้คุณหมอเจาะเลือดปลายนิ้วกูยังจะเป็นลมเลยคุณหมอไม่ให้ตั้งตัว
ตอนนี้ก็จะถึงคิวเราแล้วครับผมได้สี่สี่หก
เชิญหมายเลขสี่
แค่นั้นสี่สี่ห้า
หนึ่งที่ห้องสี่
ดูคนตื่นเต้นอยู่ข้างๆมือสั่นไปหมดแล้วประเด็นคือมันคน
รีเริ่ม
เป็นคนริเริ่มเองด้วยนะ
โอเค เขาบอกว่าไซส์พิเศษเลยสำหรับคุณนนทุตหลอดชาไข่มุก
เห็นบอกว่าชอบกินค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงครับไป
เชิญหมายเลข
มาเลย ใจเย็น
ห้าที่ห้องสี่
อันนี้เราเอา
ค่ะ ห้องสี่ค่ะ
พอเข้ามาเขาจะแบ่งครับว่าเราจะเจาะข้างไหนเขาจะแบ่งคนออกว่าคนไหนเจาะข้างซ้ายคนไหนเจาะข้างขวา ขยับขยับ อันนี้ก็เจาะข้างนี้หรือว่าเป็นกับพี่เจาะตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ถูกไหมต้องเปลี่ยนทาง
เจ็บไหมครับคุณหมออันนี้ ยังไม่ยังไม่ได้เจาะเนาะ ตอนนี้ครับผมได้ทำการ เจาะ เก็บมาด้วย เก็บมาด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำการ รอคุณพยาบาลให้เราหยิบไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวก็เลือดเต็มถุงแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ
หน้าตาเข้มเชียว เราได้เริ่มเจาะแล้วนะฮะ เขาต้องมีการกำกำนี้ไว้ด้วยเพื่อให้เลือดแบบปั๊มออกมา คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วครับเสร็จก่อนเค้นแล้วก็เขาจะมีห้องมาให้นั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งพักนี่ มีอาหารให้ด้วย ดีมากครับเพราะว่าเราเสียเลือดไปเยอะเนี่ยเราต้องมีน้ำตาลเข้าไปในเลือดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมนั่งรอก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าเค้นออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ต้องบอกว่ามันไม่ตอนแรกเคนน่ากลัว ว่ามันจะเจ็บแต่มันแต่ระหว่างกลัวเขาเจาะเสร็จแล้วนะ แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวเลยแบบแบบคิดว่าจะเจ็บมากนะก็แบบหันไปอ้าวคือพูดตรงๆก็คือไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับ บริจาคเลือดเสร็จนะครับเขาจะมีห้องรับรองอยู่ตรงนี้เลยที่เห็นแวบๆตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะมีขนมมีน้ำให้ทานด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนี่โอ้ยมีขนมจีบกับซาลาเปา นะฮะมีนี่เลย
ไม่น่าเป็นไรแล้วมั้งดูจากหน้า กินขนาดนี้
เสร็จแล้ว เอ้ยเบาเบาเบา โอ้โห
ฝั่งนู้นแบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการบริจาคเลือดในวันนี้นะครับซึ่ง <laughs> ซื้อองค์ขิง
มีเข็มมีเข็ม คนบริจาคครั้งแรกเขาจะมีเข็มให้
พุงป่องเลยอะดูดิกินอิ่ม
ไม่เป็นขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
โอ้โห มันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกอะตอนแรกเอาตรงนะเคนอะกลัวเจ็บมากเว้ยเพราะเคนเป็นคนกลัวเข็มมาก
อืม
แล้วซึ่งแบบตอนแรกเข้าใจว่าแบบมันต้องเจ็บมากๆเว้ยแต่จริงๆอะความรู้สึกมันเหมือนให้น้ำเกลือแป๊บเดียวแบบเจ็บช่วงแรกแป๊บเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจ็บเลย
เออใช่ ไม่ไม่เจ็บแขนเลย
สลบไปแล้ว
จะบ้าแล้วขั้นตอนต้องทำไงบ้างอ่ะพอเข้าไป
ยอ ขั้นตอนขั้นตอนคือเข้าไปเขาก็จะตรงผ่านหน้าประตูนะครับตรงที่เรารับบัตรคิวเสร็จแล้วมันจะมีเลือกซ้ายขวาว่าเราจะเอ่อ
เจาะข้างไหน
เจาะข้างไหน
อ่าเจาะข้างไหนบริจาคข้างไหนเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะไปนั่งนะครับเขาจะให้เรากำแล้วเขาจะมัดเขาจะรัดให้มันเส้นเลือดขึ้นแล้วเขาก็จะเจาะไปเราก็ให้นั่งกำฉะนั้นเหมือนบีบอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ให้เลือดมันเดินมันวิ่ง
ให้เลือดมันเดินจนครบครบเสร็จปุ๊บเขาปิดออกมาได้เลยครับใช้เวลาแค่นี้อ่ะ
ไม่มีอะไรเลยใช่
ถ้ามาจริงๆ process จริงนะถ้ามาแบบไม่เออระเหยอย่างเรานะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผม
ประมาณกี่นาที
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จจากจากตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยนะขึ้นไปยันรับบัตรคิวอะประมาณนั้นครับครึ่ง
ว่าเสร็จแล้วนะ
แล้วถ้าคนไม่รู้เรื่องเลยแบบเดินเข้าไปต้องต้องไปอะไรยังไง
ชั่วโมง
อย่างแรกเลยคือก่อนจะมาครับศึกษาข้อมูลก่อนดีกว่าว่าเอ๊ะการจะมาบริจาค
อ่าเตรียมตัวก่อน
ครับ
เลือดเนี่ยเราต้องต้องเตรียมตัวเองยังไงบ้างนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยก็จะมีมีแบบฟอร์มการลงทะเบียนเข้าไปเข้าไปเจาะเลือดเพื่อเช็คเลือดว่าโอเคไหมสามารถบริจาคได้ไหมนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสองนะฮะเพื่อจะทำการบริจาค
ครับ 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 ใช่
จะมีพนักงานบอกอยู่
กูพูดเหมือนกู
ไม่
กู
ตามทุก
ไม่แต่
พูดเหมือนกูบริจาคเลย
จุดแหละ
ไม่แต่แต่แต่ต้องบอกตรงๆว่าทุกๆจุดที่เราเข้าไปทำจะมี พี่ๆพยาบาลนะคอยดูแลใกล้ชิดหมดเลยนะทุกจุดเลยเราไม่มีทางเดินหลงไปไหนแน่นอน
ครับ ครับ
ก็จริงแบบอยากให้ทุกคนมาจริงเพราะมันใช้เวลาไม่นานด้วยเนาะแล้วเราก็แบบเอ้ยฉะนั้นทำความดีไหมใช่ไหมทำความดีไหม
ใช่แล้วก็ เออ เออมันก็มันก็ได้มันก็ใช่แหละ
อืม ก็
เอาเลย
มันก็เป็นมันก็เป็น
จะมีคนที่ได้ใช้เลือดของคิวกับเคนแน
ใช่ มันมันก็มันก็คือการแบบส่งต่อ
ค่รับ
ๆเออช่วยเหลือกัน
โอกาสเนาะเพราะว่าแน่นอนว่ามีผู้ป่วยอยู่ทุกวันมีคนต้องการใช้เลือดอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมว่ามันก็คืออีกหนึ่งการช่วยเหลือที่ที่เราสามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่นี่เดี๋ยวต่อไปผมจะมาเจาะพร้อมกันสองข้างพร้อมกันเลยครับคุณหมออุ๊ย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 
ปากดีปากดี
ปากแซ่บอีกแล้ว
ผมก็ตื่นเต้นอ่ะกลัวเจ็บอ่ะตอนนั้นอ่ะ
โอเคนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับถ้าใครที่เขาเรียกว่าร่างกายแข็งแรงเนาะ
โอเคนะครับผม
ครับ
สามารถบริจาคเลือดได้ก็มีโอกาสก็ลองมาครับผมมาให้ให้โอกาสสำหรับเออส่งมอบ
ส่งมอบเนาะ
เออส่งมอบส่งมอบเลือดไปหาคนให้คนที่เขาต้องการจริงๆอะไรเงี้ยครับ
โอกาสสำหรับคนที่กำลังรอโอกาส ใช่ ใช่ครับ
นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมามาได้เลยนะครับที่สภากาชาดคันยิงมันมีหลายที่
ใช่ครับ
นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่นี่นะครับลองหาที่ใกล้ของคุณนะครับแล้วก็ไป่ได้เลยนะครับใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่เจ็บด้วยอันนี้ confirm จากเคนเคนกลัวเข็ม
ใช ใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับที่เรามาถ่ายเนี่ยอยากจะบอกว่ามันคือเทปพิเศษนะครับสำหรับ Kacha Brothers เพราะวันนี้คือวันเกิดน้องคิวนั่นเองครับรวมถึงกับรวบยอดวันเกิดเคนไปด้วยเพราะสองคนนี้เกิดใกล้กัน
ใช่ครับผม
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์กับวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
นะครับ
ครับ
นะครับผม
ไม่ต้องพออะไรมากรู้กันอยู่
เราเรารู้กันอยู่ครับเรารู้กันอยู่เรา
ครับ
นะครับ
เป็น พี่น้องพี่น้องต้องรักกันต้องดูแลกัน
ยังไงก็ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรง
โอเค
ดี
ครับ
ทำอะไรหลังจากนี้ก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
เออ
หน้าที่การงาน
ครับรัดีการงานครับครับเออดี
ถุย
อะไรวะเนี่ยอืม
โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับที่วันนี้ที่เราไปทำมาทั้งการทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับหรือการบริจาคเลือดเนี่ยเขาจริงอ่ะการทำความดีมันทำบุญอ่ะมันมีได้หลายทางนะครับ
อืม
อ่าทำได้หลายอย่าง
แต่ถ้าใครสนใจสองทางนี้ก็ยินดีนะครับ
ก็ได้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบเรารู้สึกว่ามันเห็นแน่ๆว่าเขาได้หลับอะได้ใช้อะ
ครับผมได้ครับและ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะและคลิปของเรามาทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับผม
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา
ถูกต้องนะครับผม
Kacha Brothers ด้วยนะครับเพราะเราจะเติบโตไปด้วยกันนะจ๊ะ
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปนี้พวกเรา Kacha Brothers ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีคร
ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยพนมข้างหน่อย
ับ ประเด็นคือข้างนี้กูก็เจาะมา
เอาข้างไหน
สวัสดีคร
ไม่ได้เหมือนกันัเจาะมาเหมือนกัน
บเออ
สวัสดีครับผม
เอางี้เอางี้เอางี้มึงข้างไหน
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอามืออ๋อมึงต้องข้างนี้เหรอ
สวัสดีครับ
หรือต้องยังไงอย่างนี้เหรอวะ
โอ้เจ็บ
อ๋ออันนี้เจ็บ
<laughs>